สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแววอีกแล้วนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูแววจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้หน่วยประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ เด็กๆยังจำบทเพลงที่คุณครูสอนได้ไหมคะ เพลงอะไรเอ่ย เพลงสัมผัสทั้งห้าใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ และเด็กๆยังจำท่าทางประกอบเพลงได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ น้องอะไรจำได้บ้างเอ่ย น้องอะไรคะ เก่งมากค่ะ คราวนี้นะคะ คุณครูจะเปลี่ยนท่าทางประกอบเพลงใหม่นะคะ โดยนำเบนยิมไปใส่ในเพลงสัมผัสทั้งห้านะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะทำให้เด็กๆดูก่อนนะคะหนึ่งรอบ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำพร้อมกันค่ะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม ให้เด็กๆนะคะ ชูแขนขึ้นมาสองข้างค่ะ แล้วข้างขวาของเด็กๆนะคะทำเป็นรูปจีบนะคะ แล้วข้างซ้ายนะคะทำเป็นรูป L ค่ะ แล้วสลับกัน แล้วสลับไปมาแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูก่อนนะคะ รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเอ่ย หายไปไหนเอ่ย ใช้ตาหาดู ส่งของก็ต้องมือคำ สองมือขยำไม่ร้องไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ตา ลิ้น จมูก มือ คำ คำ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ พอทำได้ไหมคะ คราวนี้นะคะ เรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ ยังจำได้ไหมเอ่ย ข้างไหนเป็นจีบ ข้างไหนเป็น L อ่า ข้างขวานะคะเป็นจีบ ข้างซ้ายเป็น L ค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาร้องเพลงและทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเอ่ย หายไปไหนเอ่ย ใช้ตาหาดู สองมือลองขย้ำ สองมือขย้ำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ตา ลิ้น จมูก มือ ขยำ คำ เก่งมากค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาดูใบงานกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูได้นำใบงานเสริมประสบการณ์มาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าใบงานเขาบอกอะไรบ้าง เด็กๆคะ มองเห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆยังถ้าเด็กๆนะคะ อยู่ที่บ้านแล้วยังไม่มีใบงานนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมกระดาษหรือสมุดและดินสอยางลบนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ถ้าเด็กคนไหนทำไม่ทันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ดูก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ โจทย์เขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีความสัมพันธ์กัน ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ภาพที่หนึ่งอะไรคะเด็กๆ ตา สอง ภาพที่สองอะไรคะ จมูก ภาพที่สาม ลิ้น ภาพที่สี่ หู ภาพที่ห้า มือ และอุปกรณ์สิ่งของมีอะไรบ้างคะ ภาพที่หนึ่ง วิทยุ ภาพที่สอง ไอศกรีม ภาพที่สาม กล่องอะไรคะ กล่องใส่ของ ภาพที่สี่ ทีวี ภาพที่ห้า น้ำหอมใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ตาล่ะคะเด็กๆ มีความสัมพันธ์กับอะไรคะ วิทยุใช่ไหม ไอติมใช่ไหม กล่องใส่ขนมใช่ไหมคะ ทีวีใช่ไหมคะ ขวดน้ำหอมใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าตาสัมพันธ์กับภาพไหนคะ ตาต้องดูอะไรคะ ดูทีวี เก่งมากค่ะ ให้เด็กๆนะคะ นำดินสอนะคะ ลากลงมาเลยค่ะ จมูกล่ะคะ สัมพันธ์กับสิ่งไหนคะ วิทยุ ไอศกรีม กล่อง ทีวี น้ำหอม ใช่ขวดน้ำหอมไหมคะ ใช่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ลากลงมาเลยค่ะ คุณครูลากไม่ตรงเดี๋ยวคุณครูลบก่อน ลิ้นของเราล่ะคะ ลิ้นสัมพันธ์กับอุปกรณ์สิ่งไหนคะ ทีวี วิทยุ ไอศกรีม กล่อง ทีวี ขวดน้ำหอม สัมพันธ์กับสิ่งไหนคะ ไอศกรีม แล้วหูของเราล่ะคะ สัมพันธ์กับสิ่งไหนคะ วิทยุ กล่อง ทีวี ขวดน้ำหอม สัมพันธ์กับสิ่งไหนคะ สัมพันธ์กับสิ่งไหนเอ่ย อ่า วิทยุนะคะ เด็กๆนะคะ ลากมาเลยค่ะ แล้วมือของเราล่ะคะ มือจับสิ่งของนั่นก็คือกล่องใช่ไหมคะ เด็กๆ น้องอะไรตอบได้บ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ คราวนี้นะคะ ของคุณครูก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเด็กคนไหนทำไม่ทันนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็คราวนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามต่อคุณครูเลยนะคะ มาดูของคุณครูดิว่าสวยไหมเอ่ย แป๊บนึงนะคะ ของคุณครูระบายสีแล้ว แต่ของคุณครูยังไม่ได้โยงเส้นเลย เอามาช่วยกันโยงอีกหนึ่งรอบนะคะ ตา จมูก ลิ้น หู มือ สวยไหมคะเด็กๆ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบกิจกรรมเสริมประสบการณ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวคุณครูจะนำกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยแบบนี้บ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย